อีกสิบปีเนี่ยธงไตรรงค์ของเราเนี่ย ไม่รู้ว่าจะปักอยู่ในแผ่นดินใครเราไปทุกที่เราเห็นทุกที่ว่าเขามาซื้อที่ดิน แล้ววันหนึ่งที่ดินก็ถูกเปลี่ยน ให้เป็นกระดาษก็คือเปลี่ยนเป็นโฉนด
ค่ะ
แล้วโฉนดนี้ก็ไปฝากในแบงก์เอาไปจำนองธนาคาร ธนาคารต่างชาติ
ค่ะ
แสดงว่าที่ดินของเราไปอยู่กับธนาคารต่างชาติมาแล้ว
อืม
แสดงว่าแผ่นดินของเราเนี่ยธงชาติของเราไม่รู้ปักกับที่ดินของใคร
อืม
ผมว่า น่ากลัวมากเขากำลังเปลี่ยนเขาไม่ได้เอาประเทศเราไปไว้ที่อื่น
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่เดิมแต่เปลี่ยนจากคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศให้เป็นคนใช้แทน
อืม
ถามว่าเราต้อง เราสูญเสียสูญเสียแผ่นดินไหมแผ่นดินอยู่ที่เดิม แต่ความเป็นคนไทยหายไปจากเจ้าของแผ่นดินกลายเป็นคนใช้ซึ่ง ผมยังเชื่อของผมลึกๆนะว่า ทางออกเนี่ยมีทางเดียวนี่แหละการปลูกต้นไม้เนี่ยแล้วก็รับรองค่าต้นไม้เป็นทรัพย์ จะเปลี่ยนฐานการออมเงินจากภาคในเมืองมาสู่ภาคประชาชนครั้งยิ่งใหญ่ หน้าที่ผมคือทำมันเรื่องให้ประชาชนในประเทศเนี่ยอย่าต้องให้กิน ให้อยู่ในแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินคนสุดท้ายแห่งล้านเนี่ย เงินรับในของเรา ก็เลยมีแนวความคิดว่าเอาไรไปแทนหนี้สิ้นได้ไหมจะเป็นภาระใหญ่โตอยู่เนี่ย ก็คิดได้ว่าเอาต้นไม้นี่แหละเพราะต้นไม้ซึ่งมีขาแหละ กระบวนการเป็นหนี้คือทฤษฎีของทุนนิยมทำให้เราต้องใช้เงินแล้วเอาเงินมาทำให้เราต้องเป็นหนี้ เป็นหนี้เราสร้างเงินมาสู้กับมัน ไม่ใช่เหตุผลนะสู้ยังไง ไปทำร้านทองเราก็ไม่ถนัด ไปทำการเกษตรเราก็ต้องใช้ปุ๋ยแล้วก็เจ๊งในที่สุดเถ้าแก่ก็รวย เราจะทำอะไรดีล่ะ อาชีพที่คนไทยถนัดที่สุดชาติพันธุ์เราก็คือการเพาะปลูกใช่ไหมครับเราเพาะปลูกเป็นมาตั้งแต่เด็กๆการเพาะปลูกเป็นอาชีพที่ถนัดประเทศเราเป็นประเทศที่มีแสงแดดดีที่สุดในโลก ดินดีมาก อาชีพที่ควรจะทำและสู้กับหนี้สินได้ผมก็มองออกอยู่ทางเดียว ก็คือการปลูกต้นไม้ แล้วตีค่าต้นไม้เป็นเงินเอาเงินนี้ไปชำระหนี้ จึงเกิดธนาคารต้นไม้ขึ้นมานะครับโครงการธนาคารต้นไม้ขึ้นมาในประเทศนี้เพื่อที่จะทำให้คนปลูกต้นไม้แล้วเอาต้นไม้ไปปลดหนี้
ความเป็นมาของธนาคารต้นไม้เนี่ยมันเป็นมายังไงคะ
ที่มาที่ไปของธนาคารต้นไม้ก็มี มีส่วนหนึ่งก็มาจากเกษตรกรจากพี่น้องจากภาคอีสาน ที่เป็นหนี้แล้วไม่มีปัญญาปลดหนี้ เป็นหนี้เกิดจากภาครัฐกระตุ้นให้เขาเป็น
อืม
เช่นยุให้เขาปลูกมะม่วงหิมพานต์แถวโคราชแถวบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษปลูกแล้วไม่เป็นลูก
ค่ะ อืม
เขาไม่เป็นลูกเขาก็ตัดต้นทิ้ง
ค่ะ
ปรากฏว่าหนี้ก็ไม่หายเขาก็มาเรียกร้องให้รัฐปลดหนี้ให้เขา มันก็เป็นธรรมนะที่เขาเรียกร้องให้ปลดหนี้แต่กระบวนการที่เป็นหนี้แล้วให้คนอื่นปลดให้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันก็ไม่ยุติธรรมกับคนที่
ระบบทั้งหมด
ทั้งระบบทั้งหมด
ค่ะ
กระบวนการตรงนี้มีการเรียกร้องต่อรัฐ จึงเกิดปัญหาเกิดปัญหาถ้าถ้าจำกันได้มีการคืนบัตรประชาชน
อืม
ที่ที่ว่าการอำเภอแล้วก็บอกว่าลาออกจากประชากรความเป็นคนไทย
ค่ะ
มันเป็นประเด็นที่มาที่ไปของ
ธนาคารต้นไม้
ต้นไม้ของธนาคารต้นไม้แต่ว่าก่อนเป็นเป็นธนาคารต้นไม้เนี่ยกลุ่มสมาชิกสภาผู้นำชุมชนแห่งชาติ ก็ได้ไปดูต้นไม้ของผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิมที่ฉะเชิงเทรา
ค่ะ อืม
สนามชัยเขต ปลูกไว้ยี่สิบปีก็ประมาณ
ค่ะ
ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะถ้าประชาชนเกษตรกรที่ยากจน เรียกร้องให้ปลดหนี้สินเนี่ย ถ้าเขาปลูกต้นไม้
อืม
แล้วก็ให้รัฐรับรองค่าต้นไม้ของเขาไว้เป็นทรัพย์และเอาทรัพย์นี้ไปปลดหนี้มันน่าจะเป็นธรรม
ค่ะ
กับทั้งชาตินี้ทั้งประเทศและทั้งแผ่นดิน
อืม ค่ะ
ก็ ก็เลยไปเรียกต่อรองกับรัฐบาล
จินดาบุญจันทร์จากเครือข่ายลุ่มน้ำหลังสวนคือหนึ่งในสมาชิกสภาผู้นำชุมชนแห่งชาติที่นำโครงการปลูกต้นไม้ใช้หนี้มาทดลองนำร่องในบ้านเกิดบนฐานความเชื่อที่ว่าการจัดการทรัพยากรไม่สามารถทำได้โดยใครคนใดคนหนึ่งและการขับเคลื่อนจำเป็นต้องอาศัยผู้นำที่มีต้นทุนความเชื่อถือทางสังคม สวัยแสงสว่างผู้จัดการธนาคารธกสสาขาหลังสวนซึ่งอยู่กับตัวเลขของกองหนี้ของชาวบ้านแต่เชื่อในปรัชญาแห่งความพอเพียง และพงษาชูแนมเจ้าของโครงการคนอยู่ป่ายังป่าไม้นักอนุรักษ์นักคิดและนักสร้างวาทกรรมซึ่งเป็นที่รักและศรัทธาของชาวบ้านในลุ่มน้ำหลังสวนจึงถูกชักชวนให้เข้ามาเดินร่วมทาง เพื่อสร้างพลังและกลยุทธ์การจูงใจให้คนปลูกต้นไม้รู้สึกเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีเครือข่ายลุ่มน้ำหลังสวนโดยการเสนอของพงษาชูแนมได้เสนอเวทีประชุมลงมติเปลี่ยนชื่อโครงการปลูกต้นไม้ใช้หนี้ของสภาผู้นำเป็นโครงการธนาคารต้นไม้เพื่อขยายฐานและเปิดโอกาสให้คนไม่เป็นหนี้ได้ปลูกต้นไม้ลงในแผ่นดิน
พอมีโครงการนี้ของรัฐเนี่ยเราก็ถามถามทุกเวทีประชาชนว่าเราเปลี่ยนชื่อกันดีไหม
อืม
ทุกคนก็ยกมือเพราะว่าความเป็นธนาคารต้นไม้ความเรามีความเป็นนายมากกว่าความเป็นทาสปลูกต้นไม้ใช้หนี้ฟังยังไงคนปลูกก็ยังเป็นต่ำต้อยยังเป็นทาสยังเป็นหนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ยังเป็นคนที่ เหมือนกับอยู่ชั้นล่าง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นธนาคารเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นนายธนาคาร
อืม
เรามีเงินสะสมอยู่ในต้นไม้รู้สึกว่ามันมีพลังกว่า
ค่ะ
หลักการของธนาคารต้นไม้ก็คือคุณวิจิตรเนี่ยไปปลูกต้นไม้ในที่ดินของตัวเองถ้าไม่กล้าปลูกลงไปทั้งแปลงปลูกเอารีบรอบเขตก่อน ปลูกไม้สักไม้ประดู่แล้วก็ตามไม้รอบเขตสักพันต้นผมอนุญาตให้เหลือพันต้นนะครับปลูกพันต้น ปลูกเสร็จเรียบร้อยมันคิดว่ารอดแล้วแน่นอน ต้นสูงสักเอวสักสักเข่าเนี่ยถือว่ารอดจะตีราคาให้ต้นละหนึ่งร้อยบาท ปลูกพันต้นก็จะมีเงินในบัญชีธนาคารนี้ ต้นละร้อยพันต้น หนึ่งแสนปีที่สองต้นไม้มันขึ้นราคาอีก เราก็ตีราคาขึ้นไปอีกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยขึ้นไปปีละร้อยจนถึงปีที่สิบ พอไปที่สิบจะต้นละหนึ่งพัน ปลูกไปพันต้นถ้าไม่ตายเลยก็จะมีเงินในบัญชีหนึ่งล้านเงินในบัญชีนี้จะเป็นเงินเหมือนกับเงินฝาก ถอนมา ซื้อ วีโก้ไม่ได้ ถอนมาดาวฟอร์จูเนอร์ไม่ได้แต่เอาไปใช้กับรัฐได้เอาไปค้ำหนี้ได้
หลักเกณฑ์การคำนวณราคาต้นไม้ของธนาคารต้นไม้ยึดจากการลงทุนปลูกต้นไม้และปลูกป่าของภาครัฐเป็นเกณฑ์โดยคิดมูลค่าที่รัฐต้องจ่ายค่าแรงในการปลูกต้นไม้ค่าจ้างพนักงานของรัฐรวมถึงค่าบริหารจัดการดูแลซึ่งรัฐต้องจ่ายไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยบาทต่อต้น ธนาคารต้นไม้จึงมีหลักคิดในการให้ประชาชนปลูกต้นไม้ในที่ตัวเองโดยลงเงินลงแรงแทนรัฐแต่ให้รัฐตีค่าต้นไม้ของประชาชนในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ให้เป็นทรัพย์ และนำมาใช้เป็นหลักค้ำประกันระหว่างรัฐกับประชาชนได้โดยเฉพาะการใช้ค้ำประกันหนี้สินระหว่างเกษตรกรกับธกสเพื่อป้องกันการขายหรือสูญเสียที่ดินทำกินโดยให้รัฐเข้ามารับภาระดอกเบี้ยแทนประชาชนซึ่งลงทุนปลูกต้นไม้โดยรัฐไม่ต้องใช้งบประมาณในการปลูก
ที่วิจิตรเป็นหนี้สองแสน พอปลูกต้นไม้ไปได้สองแสนปุ๊บก็เอาไปค้ำหนี้ธกสบอกหนี้คุณธกสผมมีเงินแล้วนะสองแสนเงินผมอยู่ในต้นไม้ เนี่ยอยู่ในบัญชีขอรับรองว่าผมมีเงินสองแสนเอาไว้ไปค้ำหนี้ปุ๊บ พี่ชาพี่พี่วิจิตรไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแล้ว เพราะว่าผมเอาเงินไปค้ำไม่ได้ ถามว่าถ้าไม่เสียดอกเบี้ยแล้วธกสจะเอาดอกเบี้ยจากไหน รัฐก็จ่ายแทนที่วิจิตรเอง
แล้วมันจะยุติธรรมกับระบบยังไงคะถ้าสมมติว่ารัฐ จะต้องเป็นคนแบกภาระดอกเบี้ยตรงนี้
ถามว่ายุติธรรมยังไง ว่าเดิมถ้ารัฐไปปลูกเองเนี่ย
ค่ะ
รัฐจ่ายมากกว่านี้เยอะมาก
ค่ะ
แต่เนี่ยรัฐไม่ต้องลงทุน
อืม
มันเกินความเป็นธรรมด้วยซ้ำไปเพราะถ้ารัฐไปปลูกเองลงทุนมากกว่านี้แล้วไม่รู้ว่าจะรอดเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เรายังไม่ได้ที่ดินคืนมาอีกนะที่รัฐปลูกต้องปลูกในที่
อืม ค่ะ
ที่ป่าเนี่ยแต่ถ้าเราแบบเนี้ยเราสามารถปลูกต้นไม้ในที่ดินของประชาชน
อืม
การขยายขอบเขตพื้นที่ป่าก็เริ่มยื่นออกมาจากป่า
ค่ะ
ป่าแนวคิดแบบนี้ต่อไปป่าจะเริ่มออกมาเป็นแถบเป็นเส้นสาย
อืม
ออกมาจากป่า
ค่ะ
แนวริมรั้ว ต่อไปจะมีป่าเป็นหย่อมๆแล้วก็มีทางเชื่อมป่านี้กับป่านี้ต่อไปเรื่อยก็จะมีป่าทั้งแผ่นดิน
อืม
ระบบนิเวศจะกลับมา
ค่ะ อันนี้
พื้นที่เกษตรก็ถูกปรับเปลี่ยนคล้ายกับป่า
อืมค่ะ
ความความความสมดุล ของระบบนิเวศจะทำไปสู่ความมั่งคั่งในชีวิต
อืม ไม้ชนิดไหนที่เข้าหลักเกณฑ์ธนาคารต้นไม้บ้าง
ไม้ที่ปลูกแล้วขึ้นบัญชีธนาคารต้นไม้ได้เนี่ย จำง่ายๆคือไม้ที่วันหนึ่งย่อยแล้วถึงใช้เนื้อไม้ได้ใช้เนื้อไม้เช่นเอามาทำฝ้าทำเรือนเนี่ย แปรรูปได้ เช่นไม้ยางไม้ซักไม้เขียนไม้พวกเนี้ยใช้ได้ไปชนิดไหนมั่งอยู่แค่จังหวัดนั้นๆจะตกลงกัน
ถามว่าถ้าปลูกไปแล้วเขาจะยึดพื้นที่ไหมเขาบอกออกไปที่เช่าของทางราชการเนี่ย วันหนึ่งถ้ามันจะออกเป็นโฉนดเนี่ย มันจะได้ไหม
ที่ท่านถามว่า เราปลูกปลูกไปวันหนึ่งเราจะยึดไหม นี่เป็นเป็นความความเข้าใจที่ผมเข้าใจนะว่าคนจะเข้าใจอย่างนี้ จริงๆแล้วที่ที่เราได้มาชอบด้วยกฎหมายก็ประหนึ่งเหมือนกับที่ของเราทุกประการ ที่ที่ได้มาชอบกฎหมายปลูกต้นไม้แล้วตัดได้หรืออย่างน้อยปลูกต้นไม้แล้วก็ตีค่าเป็นเงินได้ ก่อนที่จะตัดตีค่าเป็นเงิน เราก็มีเงินได้ไปใช้หนี้นี่คือทิศทางเชิญครับ
ธกสจะการันตีได้อย่างไรว่าสามารถเอาไปใช้หนี้ธกสได้อะบะ
ธกสกำลังตกลงวิธีการกับเรา ตอนนี้ผู้จัดการใหญ่ธนาคารต้นไม้เป็นผู้จัดการธกส และโครงการนี้ผู้จัดการใหญ่ธกสเป็นกรรมการและเลขานุการกำลังทำเรื่องนี้เป็น ให้ให้เสร็จภายในเร็ววันนี้แต่ถามว่าปลูกวันนี้พรุ่งนี้รับรองและปลดหนี้ได้หรือเปล่ายังนะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการทำการทำดำเนินการอยู่แต่ว่าปลายทางเราทำสำเร็จแล้วก็คือเมื่อปีวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมปีห้าสิบนายกรัฐมนตรีประกาศเป็นวาระแห่งชาติเรียบร้อย